เฮีย ทำอะไรอะ
นั่งดูปลา
ไหนอะปลาชุดไหนอะ
นู่นชุดนู้น กราบสวัสดี FC เกษตรกรผู้เลี้ยงปลาทุกๆท่านนะครับพอดีมีหลายๆคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์มาว่าพี่เลี้ยงปลากี่เดือนจับอะไรเงี้ยนะครับก็สำหรับผมนะผมก็เลี้ยงปลา120วัน130วันจับนะครับอันนี้มันไม่ได้ทุกรุ่นนะแต่ผมได้มาหลายรุ่นติดแล้วนะถ้ารุ่นไหนมันช้าหน่อยก็150วันนู่นแอดมินดูด้วยแอดมินหันไปทางนู้นในกระชังปลาเราเลย พอมองเห็นไหม
มองเห็นอยู่
เห็นอยู่นิดหน่อยมาเดี๋ยวผมจะพาลงไปดู นะชุดนี้มันได้ประมาณ100วันแล้ว ประมาณ20วันจับมาดูซิว่ามันจริงหรือเปล่ามันโม้หรือเปล่า นะจะได้คลายข้อสงสัยมันไม่ได้ทุกรุ่นนะครับ มันได้บางรุ่นยิ่งปีที่แล้วเลี้ยงไม่ได้เลย ปีที่แล้วเลี้ยงประมาณ140วัน150วันหมดเลย นะส่วนหนึ่งก็คือสภาพอากาศด้วยมั้งเนาะ ไปลงไปดู